รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Chinese for Career ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกลางกันค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าคำศัพท์นะคะคือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ โดยที่เรานะคะจะมีอาชีพที่น่าสนใจค่ะในแต่ละอาชีพมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และเช่นเคยค่ะ คุณอยู่กับนุกณัฐอวัสยากิรติโพธิวงศ์ค่ะ
และพิมพรการันแสนกล้าค่ะ
อ่าคุณพิมพ์
ค่ะ
คุณพิมพ์ว่าวันนี้อาชีพอะไรดี
วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือ เกี่ยวกับการเขียนหรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆใช่
อืมอ่า ดีเลยนุกเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก
ก็คืออาชีพนักเขียนนั่นเองอ่า
อ่า อาโอ้โฮน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าอาชีพนักเขียนในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
มันก็มีการเขียนหลายแบบเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือว่าเขียนขึ้นมาเองหรือจะแปลก็ได้
ใช่ ถูกต้อง ใช่
งานแปลนิยายก็ยอดฮิตและก็เงินดีมากๆเลยค่ะก็ทีนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่
ถ้าน้องๆที่อยู่ทางบ้านได้รับชมรายการอยากจะเป็น
อืม
นักเขียนค่ะ ควรจะเตรียมตัวยังไงดีคะ
ค่ะ อ่า คิดว่าอาจจะต้องเตรียม
อืม
เตรียมที่จะหลายด้านเลยเนาะเตรียมที่จะ
อืมอือฮึ
อ่า หาแนวที่ตัวเองถนัดอ่าเพราะว่าแนวในการเขียนเนี่ยก็จะมีหลาย
อืม อืม
หลายแบบเนาะ
อา
อย่างเช่น นิยายหรือบทความหรือสื่อออนไลน์ต่างๆ
อืม ใช่
ใช่ไหม
อานักเขียนบทความก็นับเป็นนักเขียนเนาะ
อืม ใช่ ถูกต้องแต่หลักๆที่ควรเตรียมตัวเนาะ
อา
ก็จะฝึกเขียนเยอะๆ เพราะว่าเป็นนักเขียนก็ต้องเขียนเยอะๆ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อ่านเยอะๆ
อืม
หรืออาจจะลองหาแนวทางที่เราสนใจก่อนก็ได้ ควรจะเรียนรู้เรื่องการใช้ภาษาในการเขียน
อา
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อ ความเห็นจากผู้อ่าน
อา
อ่า
จริงด้วยค่ะทีนี้ค่ะถ้าอยากเป็นนักแปลหรือว่านักเขียนด้านจีน
อืม ค่ะ
อยากจะได้คำศัพท์ค่ะเผื่ออนาคตไม่ใช่แค่น้องๆแต่เป็นนุกเองไปฝึกเขียนดีกว่า
ค่ะ โอเค ใช่ ค่ะ โอเค
นะคะอยากแปลนิยายจีนบ้างอยากเขียนนิยายจีนบ้างค่ะคุณพิมพ์อยากได้คำศัพท์เกี่ยวกับนักเขียนวันนี้แล้วค่ะ
อืม ค่ะ ได้เลยอ่ะ
อืม
เรามาเริ่มกันที่คำว่านักเขียนแล้วกันเนาะ
อืม
คำว่านักเขียนในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าจั่วเจีย พูดตามนะคะ
อืม
จั่วเจีย
จั่วเจีย
ถูกต้อง
อา
จั่วเจีย
จั่วเจียนักเขียน
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าจะบอกว่าฉันเนี่ยเป็นนักเขียนนะ เราจะพูดได้ว่ายังไงคะ
อ่า อ่า ถ้าเราจะบอกว่าเขาเป็นอ่าเขาเป็นนักเขียนใช่ไหม
อาเขาก็ได้อะเขาอะ อืม
เขาเป็นนักเขียนในภาษาจีนเนี่ย
อืม
เราจะพูดว่า他是作家พูดตามนะคะ他是作家
อืม ทา 是作家
作家ถูกต้อง
อา 他是作家
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเขาเป็นนักเขียน่
ใช
อาทีนี้ค่ะถ้าเราอยากจะบอกว่าหน้าที่ของนักเขียนค่ะคือการเขียนนั่นเองคำว่าการเขียนในภาษาจีนล่ะคะ
อืม ค่ะ อา คำว่าการเขียนในภาษาจีนเนี่ย
อา อืม
เราจะพูดว่า เสียจั่ว พูดตามนะคะ
อืม
เสียจั่ว
เสียจั่ว
ถูกต้อง
อาเสียจั่วคือการเขียน
ใช่แล้ว ค่ะ
ทีนี้ค่ะถ้าอยากจะลองพูดประโยคง่ายๆค่ะจะเป็นประมาณไหนดีคะเกี่ยวกับการเขียนเนี่ยอา
อืม อาถ้าจะเป็นประโยคที่สามารถพูดตามได้ง่ายเนาะจะขอลองยกตัวอย่างประโยคนี้เลยค่ะ
อืม อืม อืม
我喜欢写作
อืม
พูดตามนะคะ我喜欢写作
我喜欢写作เหรอคะ
ถูกต้องแปลว่าฉันชอบ
我喜欢写作อา
อ่า ฉันชอบการเขียนนั่นเอง
ฉันชอบการเขียน 我喜欢写作
ใช่ ถูกต้อง
นุกออกเสียงถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
อาทีนี้ค่ะเมื่อสักครู่ค่ะมีคำศัพท์เกี่ยวกับการเขียนไปแล้ว
อา
ทีนี้การเขียนเนี่ยมันมีหลายแนวเนาะไม่ว่าจะเป็นนิยายบทความหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆแต่ว่านุกเนี่ยมีความชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
bias ไปทางนิยายค่ะ
อา
อาคำว่านิยายค่ะในภาษาจีนจะพูดยังไงคะ
โอเค ได้เลย ชอบเหมือนกันเนาะ เพราะเพราะว่านิยายเนี่ยเขามีแบบหลากหลายแบบเลยให้เลือก
อืม ใช่นิยายก็หลายแนวอะอืม
ใช่คำว่านิยายในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าเสี่ยวซัวพูดตามนะคะเสี่ยวซัว
อืม เสี่ยวชัว
ถูกต้องเสี่ยวซัว
เสี่ยวชัวคือนิยายแล้วถ้าจะบอกว่าฉันชอบเขียนนิยายล่ะคะ
ใช่ อืม ได้เลย คำว่า อ่า ประโยคที่บอกว่าฉันชอบเขียนนิยายในภาษาจีนเนี่ย
อืม
เราจะพูดว่า我喜欢写小说พูดตามนะคะ我喜欢写小说
อืม 我喜欢
ใช่
写小说เหรอคะ
小说ถูกต้อง
我喜欢写小说
ใช่แล้ว
ก็คือชอบเขียนนิยาย
อืม
ทีนี้นิยายก็มีหลายแบบหนึ่ง่ในนิยายที่หลายๆคนน่าจะต้องชอบอ่านก็คืออะไรนิยายรักค่ะคุณพีมอา
ใช ค่ะ นิยายรัก โอเค คำว่านิยายรักในภาษาจีนนะคะ
อืม
เราจะพูดว่า爱情小说พูดตามนะคะ爱情小说
อืม 爱情小说
ถูกต้องเพราะคำอ่ะ
อา 爱情小说อืม
ใช่แล้ว เพราะคำว่าอ้ายฉิงเนาะ แปลว่าความรักนั่นเอง
อืมเสี่ยวชัวก็คือนิยายใช่ไหมคะเอาคำมารวมกันเนาะก็กลายเป็นอ้ายชิงเสี่ยวชัวก็คือนิยายรักค่ะ
นิยายถูกต้องค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่
มีนิยายรักแล้วเดี๋ยวนี้นิยายแนวแฟนตาซีก็ฮิตนะคะ
อืม ถูกต้อง
อ่าเป็นแม่มดเป็นแมวแปลงร่างเป็นแมวอะไรอย่างงี้อาคำว่านิยายแฟนตาซีล่ะคะ
ใช่ คำว่านิยายแฟนตาซีในภาษาจีนนะคะ
อืม
เราจะพูดว่าฉี幻小说พูดตามนะคะฉี幻小说
อืม 奇幻小说
ถูกต้อง
อา 奇幻小说
ถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าฉีฮ่วนเนี่ยแปลว่าเหลือเชื่อหรือพิสดารนั่นเองอืม
อืม อืม อือฮึ นั้นก็ขออีกสักแนวได้ไหมคะคุณพีให้คนที่ชอบอ่านนิยายเนี่ยได้ชื่นใจกันหน่อยค่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
อาคุณพีมีแนวไหนอยากจะเสนอไหมคะ
อ่ะ อีกแนวที่อยากจะนำเสนอเนาะก็ นิยายแนวสืบสวนสอบสวน
โอ้โฮ เหมือนรู้ จริง
<chuckles>
ๆ นอกจากนิยายรัก จริง ๆ อะ ถ้าถามนุกนะ
อา ค่ะ
นิยายรักกับนิยายสืบสวนนะ นุกเลือกนิยายสืบสวนมากกว่า
ฮะ
เพราะรู้สึกว่ามันมีความลุ้นน่ะค่ะ
ทำไมอะคะ? อา ลุ้นใช่ไหม?
ในแต่ละเรื่องอะ ผู้เขียนเก่ง ๆ ทั้งนั้นเลยมันจะลุ้นว่า
ใช่ เราอยากรู้ความจริงใช่ไหม?
ใครเป็นยังไงนะใครเป็นฆาตกรนะ
อาโอเค
แบบนี้ค่ะ
อา
อา
โอเค คำว่านิยายแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ
อืม
ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า 侦探小说พูดตามนะคะ
อืม
侦探小说
侦探小说
ถูกต้อง
อาถ้าเป็นคุณพิมพ์ คุณพิมพ์ชอบแนวแฟนทาซีเนาะ
ใช่ ชอบแนวแฟนทาซีเพราะว่ามัน
อืม
เขาเรียกอะไร มันมีเรื่องที่มหัศจรรย์เนาะมีเรื่องที่แบบว่าในโลกจริงอะ
อืม
มันมันไม่มีแน่
อืม
ๆ ที่จะมีแม่มด
อืม
หรือมีเวทมนต์มา
อือฮึ
ใช่ไหม แล้วจะมาปล่อยแสงปล่อยพลังกันเนี่ย
ๆ
มันไม่มี
มันดูเกินจริง เป็นนิยายดีนิยายก็คือต้องเกินจริง
ใช่ เราชอบอะไรที่เกินจริงเป็นเป็นคนแบบเพ้อนิดหนึ่ง <chuckles> ชอบมโน อยากเห็นแบบเวทมนต์ไงเอออยากเป็นแม่มด <chuckles>
อาอย่างนุกเนี่ยอย่างนุกเนี่ยชอบแนวสืบสวนที่บอกไป มันทำให้เราแบบว่าอ่านไปลุ้นไปอะค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะคุณพิมพ์เป็นนักเขียนแล้วจะต้องมีผลงานอยากทราบคำว่าผลงานค่ะคุณพิมพ์
ค่ะ ถูกต้อง
คำว่าผลงานในภาษาจีนเนี่ยจะพูดยังไงคะ?
อา โอเค คำว่าผลงานในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า
อืม
จั่วผิน พูดตามนะคะ
อืม
จั่วผิน
作品
ถูกต้อง
อา 作品 แปลว่าผลงาน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าอยากจะพูดเป็นประโยคค่ะว่าฉันเนี่ยชอบผลงานนี้นะคะอืม
อืม ได้เลย อ่า ถ้าเราจะบอกว่าฉันชอบผลงานนี้เราจะพูดว่า我喜欢这个作品
อืม อืม
พูดตามนะคะ我喜欢这个作品
我喜欢
喜欢这个作品ถูกต้อง
这个作品อา 我喜欢这个作品
ใช่แล้ว
ทีนี้ค่ะมีผลงาน ก่อนจะมีผลงานต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาก่อนค่ะ
อา อา
คำว่าสร้างสรรค์ในภาษาจีนพูดยังไงอะคะ?
ได้เลยคำว่าสร้างสรรค์หรือการแต่งนิยายใช่ไหม ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า
อืม
ช่วงจั่ว พูดตามนะคะ
อืม
ช่วงจั่ว
创作
ถูกต้อง
อา 创作 คือการสร้างสรรค์
ช่วงจั่ว
หรือใช้คำว่าแต่งนิยายก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ถ้านุอยากจะพูดค่ะว่า เขาแต่งนิยายรักค่ะอา
อืม
จะพูดยังไงคะ?
อา ประโยคที่บอกว่าเขาแต่งนิยายรักในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า他创作爱情小说พูดตามนะคะ他创作爱情小说
อืม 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 他创作
创作
爱情
爱情小说
小说
อืม
ตรงตัวเลยนะคะเนี่ย 他创作 เพราะว่า
ถูกต้อง
创作 แปลว่าแต่งนิยายใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
爱情小说 คือนิยายรัก
ใช
他创作爱情小说โอ้โฮ
่ 爱情小说
มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ
ใช่แล้ว
บางประโยคแบบตรงตัวเลยค่ะทีนี้เมื่อมีหนังสือแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มีนิยายหลายรูปแบบแล้ว ถึงช่วงที่เราจะต้องตีพิมพ์แล้วค่ะ เพราะว่า
อา
เอ่ ความฝันของนักเขียนเนาะได้ตีพิมพ์ผลงานค่ะคำว่าตีพิมพ์ค่ะคุณพิมพ์พูดยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ อืม อาคำว่าตีพิมพ์หรือเผยแพร่หนังสือนะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าชูป่านพูดตามนะคะ
อืม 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 อืม
ชูป่าน
ชูป่าน
ถูกต้อง
อาชูป่านคือการตีพิมพ์แล้วถ้าจะบอกว่านิยายเนี่ยของฉันนิยายได้ตีพิมพ์แล้วอะค่ะจะพูดยังไงคะ
อืม ค่ะ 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 อ่า นิยายได้ตีพิมพ์แล้วในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเสี่ยวซัวอีจิงชูป่านหล่อ
อืม อืม อืม
พูดตามนะคะเสี่ยวซัวอีจิงชูป่านหล่อ
小说已经
ชูป่านหล่อ
出版了อา小说已经出版了
อืม
ทีนี้ก่อนจะตีพิมพ์มันก็ไม่ได้ตีพิมพ์ง่ายๆ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
จะต้องมีคนอนุมัติ
ใช่แล้ว
ใครคะคนอนุมัติการตีพิมพ์
นั่นก็คือบรรณาธิการอา
ถูกต้องค่ะบกของเรานั่นเองค่ะ
ใช่บก
อ่ะคำว่าบกค่ะคุณพิมพ์หรือบรรณาธิการภาษาจีนพูดยังไงคะ
อืม คำว่าบกหรือบรรณาธิการในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าเปียนจีพูดตามนะคะ
อืม อืม
เปียนจี
เปียนจี
อืม
อาเปียนจีก็คือบกเนอะบรรณาธิการค่ะทีนี้ค่ะถ้าเราจะบอกว่าบรรณาธิการเขาอนุมัติแล้วค่ะอนุมัติการตีพิมพ์ค่ะจะพูดยังไงคะ
ใช่ อืม โอเค บรรณาธิการอ่าอนุมัติการตีพิมพ์แล้วเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเปียนจีอีจิง批准出版了
อืม อืม
พูดตามนะคะเปียนจีอีจิง批准出版了
เปียนจีอีจิง
已经
批准出版了อ่าเปียนจีอีจิง批准出版了
批准出版了ยาวนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะมันก็มียาวบ้างสั้นบ้างเนอะมันจะได้ฝึกอ่อกเสียงแบบหลากหลายค่ะมันก็จะไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันก็ต้องมีทั้งยากทั้งง่าย
<laughs> ใช ถูกต้อง อืม
เหมือนเช่นกันนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมฝึกพูดกันเรื่อยๆดูนะคะจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วภาษาจีนสนุกสนุกนะคะไม่ได้
อืม ค่ะ
ไม่ได้น่าเบื่ออะไรเลยค่ะอืม
ใช่แล้ว อ่า ภาษาจีนมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ ถ้าเรามีความมุมานะในการฝึกฝนทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เริ่มสนุกขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ อา
เมื่อสักครู่เราเรียนคำว่าบรรณาธิการไปแล้ว
อืม
พิมพ์ว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้คำนี้มากๆเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่สำคัญในอาชีพนักเขียน
อา อะไรเอ่ย
คุณนุกลองเดาดูไหมว่าอะไรที่มันมีความสำคัญ
นักเขียนเหรอคะก็ต้องเป็นรางวัลไหมนักเขียนต้องอยากได้รางวัลอะเพราะมันคือการการันตีได้เลย
อุ๊ย ถูกต้อง ใช่ มันเป็นการการันตีว่านักเขียนคนนั้นเนี่ย
อา อืม
ผลงานเขามัน มันมีคุณค่าเนาะ
อา
แล้วก็
ใช่
คนอื่นๆน่ะก็มาเห็นคุณค่าในงานเขียนของตัวเองใช่ไหมดัง
อืม อา ใช่ค่ะ
ดังนั้นรางวัลเนี่ยเป็น เป็นสิ่งบ่งบอกว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
อืม รางวัลนะคะ อ่า ด้านการเขียนเนาะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเหวินเฉเจียง
อืม
พูดตามนะคะเหวินเฉเจียง
อืม 文学奖
ใช่ ก็คือการเขียนนะมันก็เกี่ยวกับวรรณกรรมอ่ะ
อา อืม
มันก็จะเป็น
文学奖
อ่ารางวัลด้านวรรณกรรมนั่นเองอืม
อาทีนี้ถ้าอยากจะบอกว่ารางวัลเนี้ยค่ะรางวัลด้านนี้ด้านวรรณกรรมเนี้ยเหมาะกับเขามากๆเลยจะพูดชมเขายังไงดีคะ
อ่า โอเค รางวัลนี้เหมาะสมกับเขามากเลยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า这个文学奖适合他
อืม อืม อืม
พูดตามนะคะ这个文学奖适合他
这个文学奖适合他
文学奖适合他ถูกต้อง
ออกเสียงถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะคุณนุก
อา 这个文学奖适合他
ใช่ เพราะคำว่า适合คือเหมาะสม
อา
เหมาะสมกับเขาเนี่ยแหละอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ขอปิดคำสุดท้าย
อาปิดท้ายแล้วโอ้โฮกำลังเพลินเลย
ปิดท้ายแล้วด้วย ใช่ไหมด้วยคำสถานที่
อืม
อ่า สถานที่ที่มีความสำคัญทางด้านการเขียนเนาะก็
อืม ค่ะ
อ่า เดา เดาดีกว่า
สถานที่สำคัญด้านการเขียน
อ่า ใช่ อะไรดี
โต๊ะทำงานไหมคะ
โต๊ะทำงาน
โต๊ะทำงานไหม
ทุกอาชีพมีโต๊ะทำงานนะ
การเขียนตัวอาชีพโต๊ะทำงานเหรอถ้าเป็นนักเขียนต้องเป็นสำนักพิมพ์หรือเปล่า
เออ เออถูกต้อง
เพราะว่ามันจะลุ้นว่าเราจะยื่นงานของเราเนี่ยตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ไหน
ใช่ถูกต้องอ่ะ
อา
คำว่าสำนักพิมพ์ในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า
อืม
ชูป่าเช่อพูดตามนะคะ
อืม
ชูป่าเช่อ
ชูป่านเช่อ
ถูกต้อง
อาชูป่านเช่อ
อ่า
อาคำนี้คุ้นๆนะคะเนี่ยชูป่านเหมือนพูดไปแล้วเลยอะ
อ่า ใช่ อ่า คุณนุกน่าจะหมายถึงคำว่าชูป่านที่แปลว่าตีพิมพ์
อาใช่ไหม
อื มใช
ชูป่านคือตีพิมพ์เนาะแต่ถ้าเป็นชูป่านเช่อก็คือสำนักพิมพ์
่ ใช่ ใช่แล้วค่ะถูกต้องเก่งมากเลยคุณนุกความจำดีมากเลย
โอ้โฮ เสียดายอะคุณพิมพ์
<chuckles>
กำลังเพลินเลยค่ะหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะเพลินไปกับเรานะคะ
อ่า โอเค อืม
ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณพิมพ์คุณพิมพ์มากๆเลยค่ะที่
ค่ะยินดีค่ะ
อ่ามาให้ความรู้กับเรานะคะก็หวังว่าทุกคนค่ะจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปหมั่นฝึกฝนกันค่ะและตอนนี้ค่ะได้เวลาไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะไปเที่ยวกันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะกับช่วงหาที่เที่ยวค่ะ
อืม
หาที่เที่ยว หาที่เที่ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับพระราชวังตากอากาศเฉิงเต๋อและพระอารามนอกทั้งแปด พระราชวังตากอากาศเฉิงเต๋อตั้งอยู่ในเมืองเฉิงเต๋อ มณฑลเหอเป่ย ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นพระราชวังฤดูร้อนของพระจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิง ซึ่งนอกจากจะมีความสำคัญทางด้านการเมืองแล้ว ยังมีความสำคัญในด้านศิลปะ เนื่องจากการออกแบบจัดสวนของที่นี่แตกต่างจากพระราชวังและอุทยานทั่วไป ซึ่งเป็นศิลปะการปลูกสวนป่าใกล้เคียงธรรมชาติ จนได้ชื่อว่าเป็นตัวอย่างของที่สุดของสวนคลาสสิก
ค่ะและนี่ก็คือรายการ Chinese for Career ค่ะ เพราะเราเชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ และวันนี้เราสองคนค่ะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ